สวัสดีครับผมกบ Finish Car นะครับวันนี้เรามารีวิว Toyota Vios นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามช่องเพจโพสต์ขายรถนะครับ Finish Car นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับผม Finish Car เหมือนกันนะครับฝากไปกด subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถของเรานะครับโอเคครับเราเปิดตัว ราคาค่าตัวนะครับ Toyota Vios 1.5e นะครับปี 2011 คันนี้นะครับสีขาวใสๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ 239,000 นะครับเพื่อนๆคันนี้ก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็ผ่อนตกเดือนหนึ่งประมาณ 4,000 ปลายๆนะครับ60 งวดนะครับใครที่มีรายได้หรือมีเงินเดือนประมาณหมื่นนิดๆนะครับก็สามารถจัดผ่านไฟแนนซ์ได้เลยนะครับมาเอาไปขับได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะครับ เรามาดูตัวสีรถรอบคันนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสีนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ประมาณตีไป 95% ได้เลยนะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในของเจ้า Toyota Vios คันนี้กันนะครับมาดูเลขไมล์ดูภายในกันนะครับ รุ่นตัว E นะครับที่ปรับกระจกมองข้างก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ก็จะพับเก็บได้แบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับซ้ายขวา คอนโซลตัวนี้เขาจะมีที่วางแก้วน้ำคนขับนะครับด้านหน้านะครับอยู่ตรงหน้าช่องแอร์นะครับ นี่นะครับสองฝั่งเลยทำให้ วางแก้วน้ำเย็นแล้วมันก็จะมีแอร์เย็นผ่านนะครับมันก็จะรักษาอุณหภูมิน้ำเย็นไว้ได้นะครับ โอเค คันนี้ก็ฟิล์มเพิ่งติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ความพิเศษของมันมันจะมาอยู่ที่ตรงกลางคอนโซลนะครับเวลาเราขับรถมันจะไม่บังทัศนวิสัยข้างหน้านะครับมันก็
ตัวนี้
เหลียวไปมองตรงนี้ก็จะเห็นเป็นหน้าปัดนะครับ2ช่องนะครับแล้วก็มีไมล์ดิจิตอลเป็นตัวเติมน้ำมันนะครับบอกเลขไมล์นะครับแล้วก็มีไอคอนต่างๆคอนโซลตรงกลางก็จะมีวิทยุนะครับ ไฟฉุกเฉินช่องแอร์นะครับแล้วก็ตัวปรับระดับพัดลมแอร์นะครับ น้ำยาแอร์แล้วก็มาเป็นคันเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ มามี D โหมดนะครับมี 3 2 แล้วก็ L ขึ้นทางลาดชันนะครับปรับเป็น manual ได้ นะครับก็มีตัวเสียบ AUX นะครับแล้วก็ที่ชาร์จ แบตเตอรี่มือถือแล้วก็เก๊ะกลางก็จะมีช่องเก็บกับที่วางแก้วน้ำด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ ประหยัดอีกคันหนึ่งนะครับ ใครที่เคยใช้ Vios รุ่นนี้ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ พวกแผงประตูนะครับ ใหม่มากนะครับ แล้วก็ ตัว ไฟส่องแผนที่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ สวยมากเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ ม่านบังแดดมีตัว กระจกนะครับ มีตัวปิดเป็นที่เสียบพวกบัตรทางด่วนนะครับ ด้านข้างไม่มีนะครับ เราลองเข้ามานั่งเบาะ ด้านหลังกันนะครับ โหดูภายนอก Vios นี่เหมือนเป็นรถเล็กนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยถือว่ากว้างโอโถพอสมควรครับ นี่นะครับ legroom ด้านหน้าของผมเนี่ยยังมีพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ หัวหมอนด้านหลังก็จะมี ที่รองคอนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ แล้วก็ตัวเบาะต้องบอกว่าเป็นเบาะกำมะหยี่ที่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ถือว่ารถมันค่อนข้างสะอาดเลยภายในจะเป็นโทนคุมโทนด้วยสีเบจนะครับ พวกหลังคากำมะหยี่พวกนี้ก็ ยังใหม่อยู่ไม่มีรอยให้แบบมองเห็นแล้วแบบว่ากวนใจเราเลยนะครับ ถือว่าเหมือนรถใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีไฟส่องแผนที่ด้านบนด้วยนะครับผม โอเค ถือว่าเยี่ยมจริงๆครับคันนี้สภาพดีมาก คันนี้การันตีโดยกบ Finish Car เลยครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆที่ดูรีวิว Toyota Vios คันนี้แล้วนะครับ ใครที่ชอบนะครับ แต่ว่ากังวลเรื่องที่จะจัดไฟแนนซ์ผ่านไหมหรือเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ยังไงทัก inbox มาก่อนก็ได้เลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมอธิบายเลยก็ได้ ก็ใช้สำเนาบัตรประชาชน 3 ใบนะครับ แล้วก็ใช้ statement ย้อนหลังนะครับ1 6 เดือนนะครับ แล้วก็ใช้สลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ1เดือนนะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ เราไม่เคยมีติดแบ็คลิสต์มาก่อนนะครับ แล้วก็ มีรายได้ 2 เท่าของค่างวด คันนี้ค่างวดน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถ้ามีรายได้ประมาณ 8,000 ขึ้นไปก็สามารถจัดไฟแนนซ์กับเราได้เลย แล้วก็รับรถไปใช้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมต้องมีคนค้ำหนึ่งคนนะครับ เอาไว้อ้างอิงติดตามจากไฟแนนซ์ได้นะครับหนึ่งท่านนะครับเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรไม่ได้เน้นเรื่องเงินเดือนนะครับ โอเค อย่างนั้นใครที่ชอบก็ลองทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0846785231 นะครับ ติดต่อผมกบ Finish Car ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงก่อนลาไปนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Channel Finish Car ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้เพจ Finish Car ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลารถใหม่เข้ามาเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเค ลากันไปก่อนครับ